Hello guys, my name is Junior. Today we're back at คุณยายกับหลาน and we're at สวนหลวง
รถนะ โอ้19 นาทีเลยเหรอ ตรงนี้ก็สวยนะเนี่ย เนี่ย ร่มรื่นนะ
Come on. Wait, I think there used to be like a bridge. Now it's just abandoned.
ปิดเถอะลูกมันได้19 นาทีแล้ว
อะไรนะ
19 นาที
ไม่ใช่ นั่นคือกำหนด
นี่เท่าไหร่แล้วเนี่ย
มันก็แค่กำหนด
นี่เราได้กี่นาทีแล้วนี่
พรุ่งนี้
ต้นอะไร ข้างทาง จูเนียร์ไม่พาไปดูดอกไม้เลยวันนี้นะ
มันไม่มี
ไม่รู้พาเดินอะไรไม่รู้
ดอกไม้มันไม่มี
มีก็ทางเรือนั่นไง
ไหนวะ
ที่เรือจอดน่ะ จูเนียร์ไม่พาไป ไปทางนั้นมันไกลนะมา
เฮ้ยนก
ไหนอ่ะ
นกตัวใหญ่เลย
ไหนอ่ะ
นั่นน่ะไม่เห็นหรอก
อืม
ไม่ใช่นั้น นั่นน่ะตัวหนึ่ง ตัวหนึ่งนั่นน่ะ
อืม
โอ้ยมันไม่เห็นเลยนะเนี่ย นั่น
อ๋ออยู่ฝั่งน้ำมันนะมันกินปลานั่นน่ะ เสียงไอ้เครื่องแล้ว เอาปิดคลิปก่อนเร็ว เดินออกกำลังกายตอนเช้าจ้ะโอ้ยนกใหญ่ไปละ
โอ้ยเหนื่อย
ดูเหงื่อจูเนียร์
โอเคมา stop
อันนี้ นี่ที่บ้านเฮาก็มีได้จ้ะ เขาเอิ้นหยังก็ เขาเอิ้น เอียง ที่บ้านเฮา นี่เขาเอามาปลูกไว้ แถวยาวเลยค่ะ กินได้พร้อมเด้อ กินได้พร้อมเด้อ นี่ค่ะนี่ นี่ นี่อยู่บ้าน เห็นอยู่หน้านะคะอุ้ยยานแมงบง เนี่ยฮอยเขาเจ้าหักหักหักดอก นี่จ้ะ นะ นี่ กินได้พร้อมเด้อค่ะ กินกับซุปหน่อไม้ค่ะ <laughs> กินกับซุปหน่อไม้ได้เสยนะ ป่าน่ะใบเตยแม่นเบิดเลย ใบเตยของป่าของบ้านทั้งนั้นเลยค่ะ คุณยายสิพาเดินเบิ่งไปเรื่อยๆค่ะ อันนี้ต้นยอเด้อค่ะ พู้นน่ะแตน <laughs> อีกแล้ว ฮังบักใหญ่หนึ่ง เห็นบ่ค่ะสวนหลวงก็มี กะเพรา ก็มีข่า อันนี้ต้นบักแข้ง เห็นบ่ค่ะนี่ <laughs> มีทุกอย่างมีเบิดพันธุ์ไม้ พืชผัก นี่จ้ะ แข้ง นี่ค่ะ นี่ เห็นบ่ แข้ง นี่ค่ะ ถ่ายให้เบิ่งจ้ะ เบิ่งเด้อค่ะเด้อนี่ผักหวานบ้าน นี่ผักหวานบ้าน นี่ ก็ยังมีค่ะเพิ่นเอามาปลูกทุกอย่างทุกพืชผัก กะเพรา เห็นไหม พู้นน่ะ อันนั้นมันต้นอัน ผงชูรสนะจ๊ะ นี่มันผักขา <laughs> จูเนียร์ย้านตัวต่อไปแล้วค่ะ โอ้ย ร้อนค่ะคุณยายมานั่งพักแล้วบัดนี้ คุณจูเนียร์ ตรงนี้ก็สิเป็นนั่น เห็นบ่ค่ะนี่ เรือไอ้ปั่นเห็นบ่ ตรงนี้ เนี่ยมาโซนพี่มื้อนี้ ทางพุ่นดอกไม้หลายจ้ะทางนี้ ก็มีห่างๆดอกไม้ตรงนี้มันสิเป็นเน้นเป็นสนาม แล้วก็ต้นไม้แล้วก็ป่าจ้ะทางนี้โซนนี้ สิเน้นแบบนี้เนี่ย โซนนี้ มีที่ให้นั่งร่มรื่นค่ะเย็นสบาย จ้ะ ต้นไม้ โซนทางนี้มีดอกไม้แต่ก็บ่หลายคือทางประตูนั่นน่ะ ประตูทางพุ่นที่เข้า บ้านก่อนนั่น หลายจ้ะดอกไม้ ถ้ามาทางนี้สิเป็นมุม นั่ง เป็นหย่อมๆตอนเช้าก็สิมานั่งเนี่ย ต้นมะพร้าว ตรงใต้ร่มมะพร้าวสิมีคนมานั่ง มันสิเย็นสบายจ้ะตอนเช้า ถ่ายรอบๆให้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะ คุณยายก็มานั่งอยู่ใต้ร่มไม้ ตรงนี้ นี่เย็นดี เย็นสบาย รถหดน้ำต้นไม้ก็สิมาแล้วจ้ะ เห็นบ่ สีส้ม จ้ะ นี่ค่ะ พนักงานเพิ่นก็สิออกทำงานยามมื้อเช้า เก็บกวาด นี่ค่ะ พวกวิ่งออกกำลังกายก็ยังมีอยู่ <laughs> คุณยายย่างรอบๆ ได้รอบใหญ่หนึ่ง จ้ะ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะจ้ะเนาะ คลิปหน้าค่อยพ้อกันใหม่จ้ะ สวนหลวงค่ะ
Hello guys. Make sure to like and subscribe and put the notification on. Make sure to share your friend and family. Make sure to comment down below. Bye. สวัสดีค่ะ
จะเข้าไปในป่าเหรอ ฮะ จะปีนภูเขาเหรอตรงเนี้ย คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้า สวัสดีค่ะ